เราทุกคนมีความมหัศจรรย์ซุกซ่อนอยู่นะคะ หลายคนค้นพบแล้วก็นำมาใช้ บางคนอาจยังไม่รู้ถึงความมหัศจรรย์ของตนเอง PEA จึงจัดกิจกรรม 5 มหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA และได้มีการจัดงานเพื่อเปิดตัว พร้อมทั้งเฟ้นหาสุดยอดมหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA ไปเมื่อเร็วๆนี้ ไปติดตามรายละเอียดจากน้องอุ้มรวิปริยาบัวโตค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ป๋อ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ ที่เราทุกคนจะได้รู้จักคนพิเศษของ PEA ที่อยู่ในรั้ว PEA นะคะ ต้องบอกว่าพวกเขาเหล่านั้น พวกเราทุกคนอาจจะคิดว่าเขามีเพียงแค่ในความฝัน ในวันนี้พวกเขาได้มาอยู่ที่งานนี้ที่นี่ในงาน 5 มหัศจรรย์คนพัน PEA นั้น พวกเราก็คงอยากจะทราบว่าภายใน 5 คนนั้น สุดยอดและมหัศจรรย์กันด้านใดบ้าง และภายในงานวันนี้มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีอะไรบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากค้นหาจนได้5มหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA ในที่สุดก็ถึงวันที่ทุกคนรอคอย คือการเฟ้นหาสุดยอดมหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA ที่จะได้รับรางวัล Best of the Best โดยเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2557 นายนำชัยหล่อธนตระกูลผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในงาน5มหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 6 อาคาร LED สำนักงานใหญ่ PEA กิจกรรม 5 มหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA จัดขึ้นเพื่อค้นหาพนักงานที่มีคุณลักษณะบริการดีมีคุณธรรม ซึ่งตรงกับ brand essence ของ PEA เพื่อกระตุ้นให้พนักงานเห็นคุณค่าของตน และคุณค่าของตนต่อ PEA รวมทั้งเผยแพร่ให้สังคมรับรู้ถึง PEA Spirit ของคน PEA อีกด้วย ภายในงานมีการจัดกิจกรรมให้พนักงานได้ร่วมสนุกมากมาย ทั้งถ่ายรูปทำ magnet รับแจกลูกโป่งแฟนซี ซุ้มเกมชิงรางวัล พร้อมรับอาหารและเครื่องดื่มฟรี สำหรับกิจกรรมบนเวทีมีการฉาย VTR เรื่องราวของทั้ง 5 คนมหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA พร้อมสนทนาเปิดใจกันแบบตัวต่อตัว โดยพิธีกรอารมณ์ดี คุณอ้นศรีพันธ์ต่อด้วยการร้องเพลงของเหล่าศิลปินชื่อดัง สร้างสีสันและความรักองค์กรจากบทเพลงดีๆของ PEA จากนั้นผู้ว่าการ PEA ได้มอบรางวัลให้แก่พนักงานที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น 5 มหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA รวมทั้งผู้ที่ส่งเรื่องราวความมหัศจรรย์ของคนพันธุ์ PEA ด้วย จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย คือการโหวตเลือกผู้ที่จะได้รับรางวัล Best of the Best สุดยอดมหัศจรรย์คนพันธุ์ PEA ซึ่งผลปรากฏว่ามีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด 31 คะแนนเท่ากัน 2 คน โดยนายนำชัยหลอธนตระกูลผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในการมอบโล่พร้อมเงินรางวัลให้กับ Best of the Best ทั้งสองคน คือนักช่วยที่มหัศจรรย์นายวีระพรหมมาศพนักงานช่างระดับ 7 งานปฏิบัติการบำรุงรักษา PEA สาขาย่อยอำเภอลานสกา และนักซ่อมที่เหนือจินตนาการ นายคันชิตดาราจิต พนักงานช่างระดับ 7 แผนกอุปกรณ์ป้องกันและรีเลย์ฝ่ายปฏิบัติการเครือข่าย โดยทั้งคู่ สังกัด PEA เขต 2 ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้ในวันงานได้มีการถ่ายทอดสดทางเว็บไซต์ของ PEA และ YouTube เพื่อให้พนักงาน PEA ทั่วประเทศได้ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมรับทราบผลการคัดเลือกโดยพร้อมเพรียงกัน
และสำหรับวันนี้นะคะ เจ้าของรางวัล Best of the Best นะคะ ต้องบอกว่ามหัศจรรย์ค่ะ มีทั้งหมด 2 ท่านด้วยกันนะคะ คือพี่คันชิตและพี่วีระนะคะค่ะ ต้องบอกว่า PEA นักซ่อมนะคะ และ PEA นักช่วยมหัศจรรย์นะคะ ได้อยู่กับอุ้มนะคะ ตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความในใจของเขาสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะขอถามพี่คันชิตนะคะสำหรับรางวัลที่ได้รับในวันนี้พี่คันชิตรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก่อนจะรับรางวัลผมก็มีความภูมิใจแล้วว่า PEA ที่ให้ผมทุกอย่าง จริงๆ ถ้าเป็นผมนะผมอยากให้ทุกคนเท่ากัน เพราะว่ามันเก่งทุกคนนะครับ ครับ มีความสามารถทุกคนครับ โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ให้รุ่นน้องที่จะเปิดตัวในปีต่อๆไปครับ เป็นโอกาสที่ดีครับ ครับผมขอบคุณครับ
เป็นโครงการที่ดีนะครับ ที่ผู้บริหารให้ความสำคัญกับผู้ปฏิบัติ ทำอย่างไรที่จะให้เป็นแบบอย่างให้รุ่นพี่รุ่นน้อง รุ่นต่อๆไปนะครับ มีแนวคิดทำอย่างไรที่จะได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถที่เรามี
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวความมหัศจรรย์ของคนพัน PEA ค่ะ หวังว่าความสุดยอดความมหัศจรรย์ของพี่ๆทั้ง 5 ท่านนั้น จะเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราชาว PEA ค่ะ ค่ะ และไม่แน่นะคะ ในซีซั่นหน้า การเฟ้นหาสุดยอดมหัศจรรย์คนพัน PEA อาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ